เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
พลเอกอนุพงศ์ไม่ขอวิจารณ์ข่าวเสนอปรับครม.สลับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุข บอกเป็นอำนาจนายกไม่เกี่ยวตัวเอง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงกรณีนายสัณหพจน์สุขศรีเมืองสสเขต2จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอนายกรัฐมนตรีปรับคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด -19 ว่าไม่ขอวิจารณ์และแสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าวโดยมองว่าเรื่องการปรับครม.เป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จะพิจารณาหรือตัดสินใจเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนนอกจากนี้พลเอกอนุพงศ์ได้กล่าวถึงสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดมีความเข้มแข็งประสานงานกันเป็นอย่างดีในการรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาที่สำคัญในแต่ละพื้นที่ยังคงเข้มมาตรการสาธารณสุขโดยเฉพาะบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มจะต้องเข้ารับการกักตัวทั้งนี้ยังพบว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดบางอำเภอหรือในหมู่บ้านเกือบ 40,000 หมู่บ้านจากกว่า 70,000 หมู่บ้านไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนื่องจากไม่พบการระบาดในพื้นที่กล่าวคือเป็นหมู่บ้านสีขาวแต่ไม่รวมคนที่ขอเดินทางกลับไปรักษาตัวที่บ้านโดยสะท้อนให้เห็นว่าในพื้นที่ชุมชนต่างจังหวัดมีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดส่วนการระบาดในพื้นที่สีแดงเข้มนั้นยังคงต้องเดินหน้ามาตรการที่สำคัญเช่น Bubble and Seal ภายในโรงงานให้ได้และดูแลชุมชนเปราะบางอย่างใกล้ชิดเพราะเกิดการระบาดในครอบครัวทั้งนี้ยังคงขอความร่วมมือผู้ประกอบการพนักงานโรงงานเข้มงวดในเรื่อง Bubble and Seal ภายในโรงงานเท่านั้นไม่อยากให้มีการแวะระหว่างทางเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะส่วนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีเส้นทางเชื่อมต่อประเทศมาเลเซียซึ่งล่าสุดมาเลเซียเล็งผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์พรุ่งนี้เป็นต้นไปให้กับ8รัฐที่เข้าเกณฑ์นั้นย้ำว่าในพื้นที่ชายแดนภาคใต้จำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันตามแนวชายแดนที่เข้มข้นอย่างต่อเนื่องเพราะการระบาดในประเทศเพื่อนบ้านยังมีตัวเลขที่สูงค่ะ ต่อกันที่แท็กซี่ 4 สมาคมพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอบคุณนายกรัฐมนตรีช่วยเยียวยาให้ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทมาตรา 40 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้นายกสมาคมแท็กซี่ 4 สมาคมประกอบด้วยนายพันลบฉายินทุนายกสมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมินายสสิทธิ์ใจเที่ยงนายกสมาคมแท็กซี่สาธารณไทย นายอนุวัฒน์ ยาวุฒินายกสมาคมแท็กซี่ยานยนต์ไฟฟ้าและนายบุญเสริมสมพงษ์นายกสมาคมผู้ขับรถแท็กซี่สาธารณะเข้าพบเพื่อหารือเกี่ยวกับผู้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ด้านการช่วยเหลือเยียวยาและสิทธิประโยชน์รวมถึงการพัฒนาฝีมือแรงงานโดยนายกสมาคมได้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน 4 ประเด็นได้แก่ขอให้ผู้ประกอบการแท็กซี่รายย่อยได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนำอาชีพแท็กซี่เข้าเป็นแรงงานนอกระบบเพิ่มทางเลือกให้ผู้ประกอบการแท็กซี่รายย่อยเข้าไปอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 39 รวมทั้งตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ค่ะด้านนายพันลบนะคะฉายินทุนายกสมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมิกล่าวว่าสมาชิกคนขับรถแท็กซี่ทั้ง 4 สมาคมรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีสุชาติช่วยแก้ไขปัญหาและให้โอกาสคนอายุเยอะอย่างพวกเราได้สมัครมาตรา 40 เพื่อให้ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลท่านยังได้มอบข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องหน้ากากอนามัยอีกจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อนยามไม่มีรายได้ให้ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่อีสานโพล 25.8% เลือกคุณหญิงสุดารัตน์รับรางวัลสาขานักการเมืองแห่งปีพิธาอันดับ 2 ค่ะ ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสานคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยผลสำรวจเรื่องเก็บคะแนนครึ่งปีแรกรางวัลแห่งปีของคนอีสานปี 2564 โดยการสำรวจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานเกี่ยวกับบุคคลองค์กรและผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปีในสาขาต่างๆ 13 รางวัลโดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 7 สิงหาคม 2564 จากกลุ่มตัวอย่างอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 1,105 รายในเขตพื้นที่ภาคอีสาน 20 ทั้งนี้จะมีการเก็บข้อมูลอีกครั้งช่วงปลายปีเพื่อสรุปคะแนนภาพรวมทั้งปีการสำรวจนี้จะให้ชาวอีสานเสนอชื่อบุคคลหรือองค์กรหรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปีในสาขาต่างๆ 13 รางวัลแบบปลายเปิดไม่มีตัวเลือกให้ค่ะ ซึ่งหนึ่งใน 13 รางวัลคือรางวัลสาขานักการเมืองแห่งปีประกอบด้วยอันดับ 1 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ร้อยละ 25.8 2 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ร้อยละ 14.4 3 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร้อยละ 12.9 4 รายชื่ออื่นๆร้อยละ 39.0 และร้อยละ 7.9 เห็นว่ายังไม่มีผู้เหมาะสมค่ะ จบการเสนอข่าว 17:05 น.
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.